แตกตื่นกันทั่วหน้าแชร์ว่อนภาพซุปตาดังสาวใส่ชุดแต่งงานแล้วหรือกำลังจะมีข่าวดีค่ะใกล้ลงจอให้ได้รับชมกันทุกทีแล้วสำหรับละครเรื่องดังอย่างลมพัดผ่านดาวเป็นการ comeback ผลงานอีกครั้งของตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อซึ่งล่าสุดนั้นได้มีภาพของอ้ำในชุดเจ้าสาวสีขาวออกมาให้ได้รับชมกันโดยทางเพจอ้ำพัชราภาชัยเชื้อได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าจะแต่งงานแล้วแต่เกิดอะไรขึ้นกับดาราชารอชมในลมพัดผ่านดาวเร็วๆนี้ค่ะดูภาพเรียกน้ำย่อยไปก่อนบอกได้เลยว่าสวยออร่าจับสุดๆค่ะ